Commando Star เสร็จบอลเล่นแล้วนะครับผู้เล่นของอาวุโสราชบุรีครับ เลือกจ่ายเข้ามาในสวยครับตั้งบอลขึ้นมาเล่น น่าจะเป็นพี่ออสแหละครับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับศิษย์เก่าและวิธีครับอดีตทีมชาติไทยครับ วีรพลเชี่ยวเชิงศึก <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขครับพี่ออสเล่นได้ครับบอลยังไม่ออกเต็มใบครับ แต่บอลสั้นพลิกเล่นเองครับเติมจากตรงกลางสอดขึ้นมาครับจากแถวสอง น่าจะเป็นสุรพรชัยพวงไพบูลย์แหละครับ อดีตปินเซตครับโคกครับนานาชาติครับรุ่นเดียวกับอดุลมริพันธ์ ศักดิ์ชัยเนตรอาภาครับ สาธิตจึงสำราญอดุลรุ่งเรืองครับในยุคที่ถือว่าดีที่สุดชุดหนึ่งแล้วครับลูกศิษย์ของอาจารย์ประวิตรชัยสามครับ แล้วก็เล่นให้กับ สโมสรธนาคารกสิกรไทยในยุครุ่งเรืองด้วยครับสุรพรชัยพวงไพบูลย์ เปิดยัดมาครับซ้ายแล้วจะเปิดครับพยายามที่จะเจาะตรงช่องด้านในนะครับ น่าจะเป็น quarter สุดท้ายแล้วมั้งครับน่าจะสุดท้ายแล้วพี่ ของบอลขึ้นมาครับ สวยครับดึงบอลลงสับปิ้นหนีแล้วโดนแซ่ครับ มีรายชื่อของนะครับสุพจน์สุนทรพลอยด้วยครับอดีตผู้เล่นชุดใหญ่ของธนาคารกรุงเทพครับ เอาครับเลือกที่จะเปิดทะลุขึ้นมาครับ ให้ไม่ได้ครับไม่มีใครเจาะจากเหลี่ยมด้านใน cut back แล้วครับโอ้โห มาเก็บตกจังหวะซ้ายครับสนามคู่กลางสนุกแล้วครับลุยขึ้นมาเล่นเองครับจากแผงหลัง ทิ้งบอลยาวๆครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับ มาแล้วครับพี่ไทยอยู่ด้านในครับ สุดหน้าตัวเป้าครับใช้บริการของราชนาวีครับชลวุฒิปานประสิทธิ์ครับขวามือครับศิษย์เก่าและวิถีเช่นเดียวกันครับบินบรรลือฤทธิ์ครับ อัครเรศประพันธ์วรกุลครับกำแพงเพชรส่งประกวดสวยครับพี่ท็อปครับบอลแรก เอาครับเลี้ยงลายแล้วนะครับพี่ไทยโอ้โหดูครับเปิดหยอดแม่นแล้วจบเลยครับซ้ายสวยครับลูกนี้ assist ครับของพี่ท็อปครับเปิดหยอดตัดไปด้านในครับบอลหล่นบริเวณในกรอบเขตโทษแล้วจบเลยครับซ้ายเน้นๆครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญยิงหนีตำแหน่งการเซฟของผู้รักษาประตูครับลูกนี้ต้องยกเครดิตให้กับพี่ไทยด้วยนะครับเข้าไปกดดันผู้เล่นแนวรับแผงหลังในกรอบเขตโทษพร้อมกับเดอะแฟงครับสุสันต์คนสุขครับขอเสียงตบมือดังครับให้กับ assist ที่ยอดเยี่ยมครับของพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์ด้วยครับและจบที่สมบูรณ์แบบครับโดยไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับและกดดันผู้เล่นแนวรับแผงหลังในทุกกรณีครับโดยผู้เล่นหมายเลขสี่ครับพี่ไทยครับบรรลือฤทธิ์ครับ ถือว่ามีส่วนสำคัญเลยครับลงไปกดดันครับเอาครับตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับ วีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับพี่ออส ดันหนีครับโดนเหลี่ยมของพี่ท็อปครับเอาครับ วิลลี่หวาครับเมื่อสักครู่แต่แล้วหนีครับเหลี่ยมบอลเป็นของพี่ออสครับ แสดงเจตนาเลยครับพี่ออสครับว่า fair play เก็บบอลลงสวยครับหมุนแล้วหนีให้แม่นครับเติมเกมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ ยังให้ไม่ได้ครับเอาครับพี่ออยครับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ เลือกครับขยับแล้วครับ ไหลตัดมาด้านในย้อนกลับมาเล่นครับเซตบอลกันใหม่ครับ เบิ้ลบอลสั้นครับตรงกลางครับ แขกครับสุพรชัยพวงไพบูลย์ สวยครับเจาะจากตรงกลางครับโดนบีบครับให้บอลมาแถวสองเปลี่ยนกันบอลหรือเปล่าครับโอ้เข้าไปปั๊มบอลเลยครับลูกนี้ครับพี่ไทยมาอยู่ที่สราวุธปานประสิทธิ์ครับสะบัดหนีตัวประกบครับโดยไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับ เลือกที่จะเติมขึ้นมาครับสวยครับพี่ไทยครับ ต้องมีประคองหนึ่งตำแหน่งดูสเต็ปซะนะครับมาอยู่ที่อัครเดชประพันธ์วรกุลครับ พี่ท็อปครับเลือกครับที่ให้ สราวุธปานประสิทธิ์ครับเปิดหยอดโด่งผู้รักษาประตูออกมาแก้ไขครับใช้ศีรษะเทครับกดบอลลงครับสุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับ ลากบอลขึ้นมาเล่นเองครับเจอกับสุขสันต์คุณสุขครับศิษย์เก่ากสิกรไทยด้วยกันแหละครับ ครองบอลขึ้นมาครับอีกหนึ่งครั้งยังไม่มีใครขยับครับยังไม่มีใครเคลื่อนหาพื้นที่ครองบอลครับต้องเก็บบอลไว้กับตัวก่อนครับพยายามที่จะพลิกหนี จ่ายบอลมาอยู่ที่วิงแบ็คขวาขึ้นมาเติมสวยครับโอ้พี่ออสพยายามที่จะตัดลายเข้ามาด้านในแล้วเบียดด้วยหัวไหล่ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เซตบอลขึ้นมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ วิลิหวาครับ เอาครับมี timing ของบอลแล้วครับพี่ท็อปครับจะเชื่อมเกมโดยอัครเดชประพันธ์วรกุลและสุขสันต์คุณสุขครับด้านหน้าดันขึ้นมาครับโดยพี่ไทยเลี้ยงลายอยู่ครับพี่ไทยเลี้ยงลายกับเซนฮาฟคู่กลางเลยครับพยายามที่จะเช็คลายของตัวเองครับพี่ไทยไม่เล่นครับไม่ออฟไซด์ครับลูกนี้วิ่งขึ้นมาครับสราวุธปานประสิทธิ์ครับ ตัดบอลย้อนสอนครับให้กับตำแหน่งผู้รักษาประตู ขึ้นไปบีบจากด้านบนเลยครับพี่ไทยครับถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวครับวินัยในเกมรับครับช่วยน้องๆครับตัดบอลขึ้นมาครับกระแทกบอลสั้นสุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ เจาะสวยครับหลากหลายครับวันนี้ครับ ไปแล้วครับเล่นเป็นตัวฟรีแล้วครับพี่ออสซ้ายและขวาในเวลาเข้าต้องดูดีๆนะครับสามารถที่จะพลิกและหลอกหน้าเท้าได้แล้วครับสำหรับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ สวยครับยัดเลยครับจากด้านข้างมีมาประคองครับหนึ่งตำแหน่งขยับแล้วให้ ฝากแล้วจะไปตัวเปล่าหรือเปล่าครับเลือกครับตรงกลางไม่มีใครขยับครับต้องเซตบอลแล้วเจาะหนีครับโดนสุขสันต์คุณสุขครับเข้าไปจิ้มตำแหน่งบอลหนีครับเข้าไปแซนนิดนึงครับเดอะแฟงยังได้บอลอยู่ครับเลี้ยงแล้วแตะหนีครับพื้นที่อันตรายแกะบอลออกมาแม่นครับสุขสันต์คุณสุขครับเปลี่ยนตำแหน่งบอลอัครเดชประวันวรคุณครับขวามือมีพี่ท็อปครับด้านในมีพี่ไทยด้านบนสราวุธครับซ้ายมือนะครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับสวยครับพี่ไทยโอ้โหเยี่ยมเลยครับมาในเวอร์ชันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยครับพี่ไทยครับ สมรรถนะและสุขภาพยังถือว่าดีเยี่ยมครับไปนะครับพาบอล speed หนีแถวสองครับแล้วตวัดเลยแล้วครับนี่แหละครับช็อตเด็ดของสุขสันต์คุณสุดแล้วครับลูกสวิตบอลคอนี่แล้วดูครับพี่ไทยโอ้โห พี่ไทยนี่พยายามที่จะสอดขึ้นมาจากแถวสองเพื่อหาพื้นที่ครับให้ไพบูลย์ซื่อชัยเจริญเปิดให้ครับแล้วเปิดบอลยาวครับทิ้งบอลมาตรงกลางสวยครับเก็บบอลแรกแต่บอลสั้นครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยมีพื้นที่ครองบอลครับเอาครับมาแล้วครับดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ สวยครับขึ้นมาเป็นระบบเลยครับฟุตบอลในระดับอาวุโสสุรพรชัยครับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกข้างบนเนี่ยน้อยกว่าผู้เล่นสี่แผงหลังครับของทีมคอมมานโดครับสวยครับเปิดยัดให้ first touch เลยครับ pass แรกเลยครับ สวยครับสุรพรชัย รูปร่างเล็กครับแต่คล่องแล้วก็ถือว่าเป็น อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ทักษะดีเยี่ยมนะครับสมัยก่อนในกองการตัวรุกของทีมชาติไทยเนี่ยรูปร่างจะเต็มที่ไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วครับในอดีตเอาครับขึ้นมาครับสุรพรชัย เปิดวางลึกแล้วเกี่ยวแล้วพลิกเล่นครับเมื่อมีสัญญาณธงแล้วครับ ต้องชมครับสองเซนฮาฟคู่กลางถือว่าเลี้ยงลายได้ดีแล้วหลอก body check เลยครับลักษณะอย่างนี้ ถือว่าเป็นการเข้าไปกดดันครับให้ผู้เล่นที่มีความเร็วสูงของตำแหน่งแผงหน้าของราชบุรีเนี่ยพะวงแล้วละครับสำหรับการที่จะ speed หนีนะครับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็นะครับตัวทำลายเกมครับ พยายามที่จะบีบให้เซตบอลเล่นครับเพื่อที่จะไม่ให้ทิ้งบอลยาว เอาครับขยายหาตำแหน่งบอลครับผู้เล่น โจยีโจครับ ไหลบอลเลียดสั้นเบิ้ลแล้วพลิกเล่นครับสวยครับลูกนี้แตะแล้วหนีเติมให้โอ้สุสันคุณสุขนี่พยายามที่จะย้อนออกมาขอตำแหน่งบอลและเพื่อนไม่เห็นครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญบีบอีกหนึ่งครั้งครับ ตำแหน่งบอลเดินโอ้พื้นที่แคบครับแต่กล้าไป หนี ไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับเมื่อสักครู่ ต่อมาครับสายมือนี่สุรชัยเลิกโชคดีครับเคยเล่น ภายในครับทัพบกครับปี สามสิบถึงสามสิบสี่แล้วครับ เอาครับสวยครับพลิกเล่นแล้ว วางคอนลึกแล้ววีรพล บอลหล่นครับถึงวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ กิจพลดวงประทีปแก้วดันขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้ดูครับวิ่งไล่ล่าวิ่งไล่ล่าแล้วยังไงครับให้บอลมาแถวสองมีป้าหรือเปล่าเติมขึ้นมาอันตรายแล้วครับสุขสันต์คุณสุขครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับไปแล้วครับ เอาครับพาบอล speed หนีขึ้นมาครับสลาวุธปานประสิทธิ์ครับเลือกที่จะเปิดแล้วครับไหลให้แล้วจบเลยครับโอ้โห Welcome to เรามาดูจังหวะได้บอลครับจากนะครับสุขสันต์คุณสุขครับได้บอลสวนกลับขึ้นมาตั้งบอลมาจากตรงกลางลากบอลขึ้นมาแล้วไหลให้กับสลาวุธปานประสิทธิ์ครับก่อนที่จะเลี้ยงลายแล้วเปิดหยอดเข้าไปได้ในตัดเซนฮาฟคู่กลางแล้วไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับแปรเน้นๆครับลูกนี้บอลกระดอนย้อนกลับมาแล้วหม่งเช็ดเข้าไปครับโอ้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับ ถือว่าเป็นแฮตทริกไปแล้วครับ จบด้วยการยิงเน้นๆเลยครับเป็นการขึ้นบอลมาช็อตแรกครับของสุขสันต์คุณสุขก่อนครับเกี่ยวบอลลงไหลบอลให้กับ สารวุฒิปานประสิทธิ์และจบโดยไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับสอดมาบริเวณแถวสองเซนฮาร์ฟคู่กลางครับ วางเท้าได้ดีนะครับจบได้ดีครับเอาครับดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง จะพลิกหนีครับมีสุรชัยเลิกโชคดีครับสวยครับเล่นได้ไม่ออฟไซด์ครับ ให้บอลมาแถวสองวีรพลเชี่ยวชงศึกเลือกครับเพื่อนๆขยับแล้วครับมาสู้กันตรงกลางเซตบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่แล้วโดนเข้ามาแซะครับเอาตัวรอดได้สุขสันต์คุณสุขครับหมุนอยู่ตรงกลางครับนี่แหละครับ ถือว่าอยู่ในยุครุ่งเรืองของกสิกรไทยในยุครุ่งเรืองของ ราชนาวีศิษย์เก่ายอดเยี่ยมของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับสราวุธปานประสิทธิ์นี่สองเวอร์ชันครับฟุตซอลด้วยฟุตบอลด้วย เป็นลูกเปิดด้วยการทุ่มครับ เจ้านาริศครับลงไป แทนหนึ่งตำแหน่งผู้เล่นครับพี่ฤทธิ์แทนใครครับแทนหนึ่งตำแหน่งหรือเปล่า แทนไพบูลย์ซื่อชัยเจริญครับผู้ทำแฮตทริกครับออกแล้ว เคาะบอลสั้นครับเซตบอลขึ้นมาเบิ้ลโดนตัดบอลทิ้งออกไปครับ บุญลือครับเมื่อสักครู่ครับริลิยะ พรครับแต่บอลทิ้งออกไปครับเป็นลูกเปิดครับโดยพี่ท็อปครับ brand ambassador ครับพยายามที่จะให้พี่ไทยครับเข้าไปบล็อกมีสัญญาณธงครับ เข้าไป สกิดครับด้านหลังครับ ออกบอลเร็วครับ บุญลือวิริยะธา แต่งบอลขึ้นมาครับจากเซนฮาฟคู่กลาง นะครับสำหรับรายชื่อนะครับบางหมายเลขต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าเผื่อไม่ได้ระบุชื่อลงไปในการบรรยายด้วยความเคารพครับดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับพยายามไหลให้จากกาบด้านขวามือตัวลิงตรงกลางครับพี่ออด ย้อนกลับมาเซตบอลเล่นกันใหม่พลิกเล่นเองให้ไม่ได้ครับลูกนี้เปิดหยอดเข้ามาดูครับไอเดียของสุสานคุณสุขครับเป็นตัว speed ลดความเร็วของตำแหน่งบอลเป็นตัว delay ตำแหน่งบอลครับมีวิริวาครับขอสวยครับพี่ท็อปครับ ทางกาบด้านขวาพี่ไทยเข้าช่องครับพี่ไทยพยายามเข้าช่องแล้วครับสวยครับพี่ไทยนิดเดียวครับพี่ไทยพิงอ่อนนั่นแหละสวยครับพี่ไทย มีมา support พี่ไทยหนึ่งตำแหน่งครับอาจารย์อัครเรศตรงกลางครับ เอาครับดันเกมลุกขึ้นมาแล้วเปิดหยอดลึกเข้าไปด้านในลูกนี้ไม่ถึงครับ สารวุฒิปานประสิทธิ์ครับบอลเลยอัครเรศครับและซ้ายมือมีนฤทธิ์ครับขึ้นเกมมาครับวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับเจาะจากตรงกลางเจอกับด่านกลางครับสุขสันต์คุณสุขครับ เบิ้ลบอลสวยครับลูกนี้แม่นเลือกที่จะเปิดแล้วล่ะครับ สุพจน์ศูนย์พลอยครับ อดีตผู้เล่นของธนาคารกรุงเทพนะครับ อยู่ในยุครุ่งเรืองครับของธนาคารกรุงเทพด้วยครับสุพจน์ศูนย์พลอยไปแล้วครับไหลทะลุช่องขึ้นมาแล้วมีธงครับผู้ตัดสินยกผลประโยชน์ครับให้กับผู้รักษาประตูเลยครับเริ่มเล่นได้เลยครับ เอาครับตัดบอลมาตรงกลางครับ สุรชัยขอครับสุรชัยเลิกโชคดี สุรพรชัยพวงไปบูลย์ครับยืนบังพื้นที่การครองบอลสวยครับพี่ท็อปบอลแรกเปิดหยอดยกมาสุสันต์คุณสุขครับ ตั้งบอลขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งด้านในครับพี่ไทย <laughs> หันมานะครับ ดูตำแหน่งบอลครับมาครับ สุรพรชัยพงษ์ไพบูลย์ครับเปิดหยอด early cross เลยครับลูกนี้ริมเส้นด้านขวามือครับโอ้ข้างบนน้อยกว่าครับมีวีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับสอดขึ้นมาจากแถวสองให้ไม่ได้สุรพรชัยพงษ์ไพบูลย์ครับเปิดยกขึ้นมาแล้วยังไงครับลูกนี้ ไปอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับทิ้งบอลยาวๆครับจะให้กับนริศครับนริศไปแกะบอลครับเจอกับเหลี่ยมของสุรพรชัยแต่บอลสั้นครับให้บอลมา สุพจน์สุนภาให้ในขอแล้วครับ ให้ไม่ได้ครับลูกนี้สุสันสุนสุขครับเข้าไปบังตำแหน่ง การจ่ายครับแล้วดูครับแหวกเจาะแล้วบังด้วยขวายิงด้วย นิดเดียวเท่านั้นเองครับพยายามที่จะใช้หัวไหล่แซะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพครับ โอ้ให้แล้วไม่ถึงครับลูกนี้ สปีดบอลดูครับสุพจน์ศูนย์พลอยล็อกแล้วเข้าซ้ายครับโอ้ผู้รักษาประตูออกมาเซฟไว้ได้ก่อนครับ ตรงกลางยังไม่มีใครครับผู้เล่นของคอมมานโดครับสุขสันต์คุณสุขต้อง ขึ้นมา ขอพื้นที่แล้วครับครองบอลอัครเรศประพันธ์วรกุลครับ ใกล้ๆนะมีพี่ไทยครับสวยครับพี่ไทยครับบอลแรก โอ้แม่นครับสราวุธปานประสิทธิ์ครับ สวยครับไม่ออฟไซด์ครับเรียงลายพุ่งขึ้นมาแล้วแตะบอลหนีครับบอลไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูครับลูกนี้โดนบีบครับต้องให้ใช้เท้าเล่นครับเป็นลูกส่งคืน ล็อกแล้วยังจ่ายไม่ได้ครับโดนบีบพยายามที่จะตั้งบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับ กิตติฉายชูชาติครับ พลิกแล้วครับโดนบางครับโดยสุชัยเลิกโชคดีเยี่ยมครับ โอ้ดูครับ วันนี้มีสุรชัยมาครับวันนี้เนวิเกเตอร์มีภารกิจครับน้องอาร์ม เอาครับสวยครับ นาวาโทสุขสันต์คุณสุขครับ วางบอลให้กับสุรชัยสุรชัยเติมแล้วทะลุขึ้นมาสวยครับนฤทธิ์ มีตัวเลือกแล้วครับสราวุธปานประสิทธิ์และ เอกพันธ์ครับเมื่อสักครู่ครับพี่ไทย เป็นลูกฟาวล์แล้วครับเข้าไป บล็อกแล้วไม่ได้เปรียบในการครอบครองบอลครับผู้เล่นของ ราชบุรีครับสวยครับ มาอยู่ที่สุพจน์สุนพลอย เป็น quarter สุดท้ายแล้วครับเอาครับสวยครับล็อกพลิกให้แถวสองมีไม่ถึงครับสุขสันต์คุณสุขนี่ช่วยได้ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกและเกมรับครับ สภาพร่างกายนี่เต็มร้อยนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นกองกลางที่คลาสสิกครับวางก็ได้บล็อกก็ได้ครับสวิตช์บอลก็ได้ครับสุขสันต์คุณสุขเอาครับมาดูครับมาอยู่ที่พี่ท็อปครับพี่ท็อปเปิดหยอดดึงบอลลงสวยครับ เลือกที่จะเปิดแล้วครับข้างบนมีน้อยครับต้องให้มาที่สุขสันต์ก่อนครับสุขสันต์คอร์สผ่านสราวุธปานประสิทธิ์ยกเลยครับแล้วแม่นด้วยครับสราวุธปานประสิทธิ์ครับโอ้โห หลุมห้าพาสี่ออกโบกี้หรือเปล่าครับแม่ บอลมันไม่เคลื่อนเข้าไปด้านในครับโอ้โห ลักษณะอย่างนี้ครับโปรตั้มครับหยิบเหล็กผิดหรือเปล่าครับสราวุธปานประสิทธิ์หยิบเหล็กผิดหรือเปล่า โอ้โห ขออนุญาตครับสตาฟโค้ชครับกรุณาอย่ากดดันผู้เล่นในสนามครับ เอาครับให้บอลลึกสวยครับแม่นแล้วพลิกเล่นแล้วโดนบีบครับผู้ตัดสินพิจารณาแล้วครับว่าอย่างไรครับดู วี ไอ อาร์ แล้วครับถือว่า fair play ครับเข้าไปบล็อกตำแหน่งบอลครับไม่มีเจตนา สวนกลับขึ้นมาครับสุขสันต์คุณสุขครับ ให้มาที่อัครเรศประพันธ์วรกุล เอกพันธ์ครับ ให้มาอยู่ที่วิลิวาครับ พี่บินบริลิครับสวยครับมีช่องเข้าช่องแล้วครับแม่นด้วยครับโอ้โหเยี่ยมครับโอ้เป็นตำแหน่งบอลที่หาพื้นที่ได้ดีทีเดียวครับ วิลลี่หวาตีรถทัวร์เปล่าเลยครับเมื่อสักครู่ครับแม่หันมาค้อนพี่ไทยเลยครับวิลลี่หวาครับตีรถทัวร์เปล่าเลยครับ ออกบอลมาครับไม่ถึงนฤทธิ์สุขสันต์คุณสุขครับโดนเบียดชิงตำแหน่งบอลได้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเซตบอลมาตรงเอ้าลูกนี้จังหวะสองไม่ให้แล้วล่ะครับ นี่แหละครับสปิริตของเกมการแข่งขันแล้วครับ เป็นนโยบายหลักแล้วครับของ สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับ เป็นภาพที่สวยงามแล้วครับโดยเฉพาะฝีเท้าดีครับมีวินัยน้ำใจงามครับ ดันเกมลุกขึ้นมาครับสุพจน์สุนพลอย วิรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ แตะแล้วหนีให้ตรงกลางครับมีหนึ่งตำแหน่งครับเจอกับอัครเดชประพันธ์วรกุลครับให้สวยครับเซตขึ้นมาเล่นเปิดหยอดยกบอลมาเลยครับแล้วสลับตัดเข้าไปด้านในเข้าไปบังหนึ่งตำแหน่งและเข้าไป มาร์กหนึ่งตำแหน่งครับต้องย้อนกลับมาแล้วครับพี่ออสวิรพลเชี่ยวเชิงศึกครับ บุญลือวิริยะธรครับพยายามที่จะเติม แต่เข้ามาในสวยครับทำเป็นสามเหลี่ยมออกด้านข้าง สวยครับ พลิกแล้วโยกออกนี่แหละครับโลโก้ของพี่ออสแล้วครับล็อกเข้ามาในแตะแล้วหนีครับ <laughs> พี่ออสลักษณะอย่างเงี้ยสมัยก่อนทำได้ดีเลยครับสมัยนี้อายุมันเป็นตัวบังคับแล้วครับพี่ออส <laughs> พยายามจะแตะแล้วพลิกหนีแล้วครับพี่ออสครับในอดีตในรูปนี้คือโลโก้ของพี่ออสแล้วครับแตะแล้วพลิกออกด้านข้างแล้วจะตัดลายเข้ามาด้านในที่โลโก้ของพี่ออสแล้วครับ พี่ๆหลายๆท่านครับสุขภาพร่างกายวันใหม่ยังถือว่าเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบื้อกเองนะครับ พี่ออสเองแล้วก็นะครับพี่อาจารย์สุรีมนุษย์ลาครับยังถือว่าเป็นบุคลากรแล้วครับผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องครับให้กับราชบุรีครับเป็นแบบอย่างและตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเลยครับวันนี้พวกเราเองครับในนามของ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคอมมานโดในนามของแกมโบครับ เพื่อเป็นเกียรติครับในการแข่งขันฟุตบอลพิเศษครับใน เอส เอฟ เอ On Tour ครับ ศิลปะกีฬานะครับวัฒนธรรมครับตอนนี้เราส่งมอบให้ครับ เป็นแบบอย่างที่ดีครับให้กับ ผู้สูงอายุครับในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายและพลานามัยครับเราไม่ถือว่าเป็นการแข่งขันแล้วครับเราถือว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะของร่างกายครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสำหรับทุกความร่วมมือครับ โดยเฉพาะเป็นไปตามมาตรการของสบคครับศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคไวรัสติดเชื้อ สองพันสิบเก้า ครับเว้นระยะห่างครับในการนั่งชมใส่แมสหน้ากากอนามัยครับบริเวณจุดสำคัญของใบหน้า สิ่งเดียวที่เราไม่ได้เว้นระยะห่างเลยคือความรักความเข้าใจความอบอุ่นและสิ่งดีๆที่มีและมอบให้ครับเราไม่ได้เว้นวรรคกันเลยเอาครับสวยครับสุพจน์สุนพลอยดึงแล้วล็อกครับดูครับ เปิดคอร์สลึกบอลโตครับสุรชัย <laughs> ลื่นครับไม่มีใครขึ้นมาเติมครับหนึ่งตำแหน่งครับหนึ่งต่อสามครับ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วครับ เป็นภาพที่สวยงามเลยครับสำหรับฟุตบอลอาวุโสครับเล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพครับแล้วก็มีนะครับครอบครัวมาเชียร์อย่างสร้างสรรค์และก็ให้กำลังใจครับความใกล้ชิดครับอย่างต่อเนื่องฟุตบอลอาวุโส เพิ่งจะปลดล็อกแล้วครับสำหรับ สนามกีฬากลางแจ้งการออกกำลังกายครับ หลายๆคนเพิ่งมาสัมผัส กับเกมการแข่งขันในวันนี้วันแรกแล้วครับหลายๆคนจูนระบบ สมรรถนะของตัวเองครับถือว่าทำได้ดีทีเดียวและโดยเฉพาะเราสังเกตนะครับหลายๆท่านเนี่ย นะครับก่อนที่จะเดินทางมาณสนามแห่งนี้นะครับสมรรถนะทางร่างกายเนี่ยไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่านักกีฬาที่ลงไปเล่นแล้วไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากได้เครื่องดื่มคอมมานโดมาดื่มแล้วสมรรถนะความพร้อมของร่างกายนี่สมบูรณ์เลยครับต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่มคอมมานโดด้วยครับเอาครับขึ้นเกมมาแถวสองเติมอันตรายแล้วครับเปิดคอร์สลึกหยอดแล้วเลือกเลยครับนี่แหละครับโลโก้และช็อตเด็ดเลยครับสุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับเปิดหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับลอยตัวขึ้นไปเทคสะบัดนิดเดียวครับ ผู้รักษาประตูเห็นแต่ไปไม่ทันครับตรงนี้ต้องยกเครดิตเลยครับสำหรับการวางบอลที่แม่นยำการลอยตัวขึ้นไปเทคแล้วมันเป็นโลโก้ของสุพจน์สุนพลอยด้วยครับ ในนามกีฬาเขตไทยแลนด์ครับของราชบุรีแล้วก็ในนามของธนาคารกรุงเทพครับ ลักษณะอย่างเงี้ย mark ห่างไม่ได้เลยครับลูกกาอากาศของสุพจน์สุนทรและการโยนที่แม่นยำตัดลายกาอากาศและตกเข้าศีรษะจุดนัดพบของสุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับ ในสมัยเล่นให้กับกสิกรไทยและเล่นให้ปินเซตครับแล้วรวมไปถึงเยาวชนทีมชาติไทยสุรพรชัยครับคือเป็นตัว set piece ของตำแหน่งบอลด้วยครับ เอาครับเรามาดู ช็อตที่ขึ้นมาเล่นครับคอลึกแล้วครับ พี่ทอมนี่เล่นให้กับตำรวจด้วยนะครับ ตำรวจด้วยและวิถีด้วยเอาครับเรามาดูเปิดสวยครับให้บอลสั้น วีรพลเชี่ยวเชิงสุขครับดันเกมขึ้นมายังให้ไม่ได้นะครับหนีตัดมาตรงกลางดึงบอลพลิกเล่นครับกระแทกบอลลึกอัครเดชประพันธ์วรกุลให้ช่องดูครับพยายามที่จะทำสามเหลี่ยม เจอกับสุขสันต์คุณสุขครับราชนาวีเจอกับทัพบกครับเมื่อสักครู่ไปเลยครับต่อบอลขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ สวิตช์ตำแหน่งบอลเนี่ยนะครับเป็นสุรพรชัยพวงไพบูลย์แล้วครับเป็นตัวลด speed ความเร็วของตำแหน่งบอลหรือว่าเป็นตัวเร่ง speed ความเร็วของตำแหน่งบอลเนี่ยอยู่ที่เขาแล้วครับสุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับให้แผงหน้าเนี่ยเข้าช่องดีๆเท่านั้นเองครับเลือกที่จะเข้าเอาครับเลือกเปิดแล้วครับโยนบอลยาวๆถึงหรือเปล่าครับเดี๋ยวแฟงสุขสันต์คุณสุขครับ นิดเดียวเท่านั้นเองดึงบอลลงครับ นริศ วางบอลตัดมาด้านในครับ สุรพรชัยพวงไพบูลย์ครับเปลี่ยนตำแหน่งบอลแล้วครับไปเองครับกินตัวก่อนหนึ่งต่อหนึ่งครับมีพิไทยครับเข้าไป กดดันครับออกบอลมาด้านข้างครับวิ่งแบ็คขวาขึ้นมาเติมแถวสองไม่มีใคร แต่หนีสุรชัยเลิกโชคดีครับ อย่างเยี่ยมครับสุรชัยมาเก็บจังหวะสองแล้วดูครับสองครั้งซ้อนแล้วจากคอร์ขยับไม่ได้ให้สวยแม่นแล้วมีครับตัวเลือกหนึ่งตำแหน่งเรามาดูบอลไกลครับ วีรพลเชี่ยวเชิงศึกครับไหลบอลมาซ้ายมือแล้วยิงเลยครับจะเลือกไปโคนเสาซ้ายมือครับของผู้รักษาประตู เซตบอลขึ้นมาเป็นระบบทำได้ดีครับพยายามที่จะเลือกเจาะให้มันหลากหลายครับจากแถวหนึ่งและแถวสองเพื่อให้ตำแหน่งบอลมันพลิกตัดเข้าไปด้านในและให้แผงหลังนะครับ เดินขึ้นมาแล้วเลือกเจาะครับ ฟุตบอลอาวุโสนะครับทำได้ดีทีเดียวครับโดยเฉพาะการให้บอลเท้าเท้าที่แม่นยำเอาครับมีสัญญาณนวีครับขอเสียงตบมือดังๆครับให้กับสุภาพบุรุษอาวุโสทั้งสองทีมครับ น่าจะมีอีกหนึ่ง quarter หรือเปล่าครับน่าจะมีอีกหนึ่ง quarter หรือเปล่าครับ อีกหนึ่ง quarter นะครับอีกหนึ่ง quarter